สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้มีเรื่องราว Amazing ที่อยากจะนำเสนอมาก เพราะว่าเลี้ยงแมวมา3 ปี ล่าสุดแมวเปลี่ยนสีได้ เหตุเกิดจากแมวชอบนั่งใกล้มอเตอร์ไซค์มากเกินไป อุ๊ยแล่นไล่กันตรงนู้นแล้ว และนี่ อุ๊ย นี่ หัวเป็นสีดำ นี่ติดมาจากโซ่รถเลย ติดทน ติดดี ติดดียิ่งกว่าสีทาบ้าน หลังจากที่ไปเขานั่งย้อมหูตัวเองเสร็จแล้ว เขาก็มานั่งจอบกันกับแมวส้มอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือเจ้าเสี่ยวฟู ก็ลังเลอยู่ว่าเฮ้ยจะเล่นใส่กันหรือเปล่า ภาวนาในใจว่าอ้ายลักกระสอบค่ะ เอ้ยใครนั่นนะอ๋อเจ้าเสี่ยวฟู อ้าวบุบับบุบับบุบับทำอะไรกัน อ้าวยายทำอะไร บ้านนี้ความปกติคือ มีอยู่น้อยนิด <laughs> ช่วงนี้ขออนุญาตพักแบบนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับมาใหม่แล้วแหละแพ้เสียงในหัวตัวเองมาก ส่วนฟูนะหรอมีความสุขในการเล่นกระสอบมากเลย ไม่รู้เขาใส่อะไรมา แต่ฟูไม่สนหรอกเพราะฟูจะเล่น เปื้อนมาทั้งชีวิตแล้วเปื้อนแค่นิดเดียว นี่เปื้อนหนักกว่าเดิมอีกเจ้าเถียวอ้าย เล่นเข้าไปอยู่ในกระสอบเลย บรรยากาศมันดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม แดดก็คือดีค่ะ และอ้ายเขากวักมือให้ช่วยหรือว่าเขากวักมือเล่น เอ๊ะ แต่เหมือนเล็บจะทิ่มมือเรานะเนี่ย พึ่งตัดเล็บยาวแหงแท้ ไม่ใช่คนเครียดแค้นแต่ถ้ามีโอกาสก็ตีลับหลัง ขึ้นมาข้างบนบ้านพร้อมที่จะเช็ดหูให้ เช็ดอย่างไรให้หนักกว่าเดิม ดูสภาพ เช็ดไม่ออก อุ๊ยตายวายกรีด ทำอย่างไรดี แมวสีตกเลย สภาพหูแมวว่าหนักแล้ว สภาพเช้าวันต่อมาหนักยิ่งกว่า กล้องวงจรตกน้ำเกิดไฟช็อตตายทั้งบ้านแล้วไหมล่ะ <laughs> โอ้ยอย่าหัวเราะ เอาไปตากแดดมันยังจะใช้ได้อยู่ไหมเนี่ย ซื้อมา199อุ้ยมีอันเดียวด้วย ทำอย่างไรดี หัวจะปวดกับแมวแม่บอก แมววิ่งไล่กันตั้งแต่เช้าๆใครบอกให้มาวางใกล้กันเล่า อ๋อเหมือนแมวส้มจะตีกัน กินข้าวก่อนอย่าเพิ่งตีกัน หาก่อนว่าใครเป็นคนทำเนาะ พอจะไปเปิดกล้องเช็คดูปรากฏว่าเปิดไม่ได้ ผู้ร้ายไม่เจอ เจอแต่ผู้แมว เฮ้ย ไอ้ก็ว่าอยู่หายไปไหน เธอโดดออกมาแต่ตรงนั้น และเราจะตีรังกาต่อสู้กับเขาทำไม แต่สู้ปกติยังสู้แทบไม่ได้ อ้าววิ่งหนีแล้ว ไปเขาดูเหมือนงงๆเนาะ เขามองหาอะไร หรือเขาไม่เห็นอาย ไปเอ้ย ไป อ้าว เหมือนจะเห็นแล้ว จะวิ่งสวบเราใส่เราปะเนี่ย อันนี้ก็ขอนอนทิ้งตัวซะหน่อย หูแมวอันนี้ก็ดูจะแปลกๆ แต่ว่าเป็นหูแมวที่ดี พูดอะไร ตบไปหลายๆที โปะปะโปะปะ อ้าว เจ้าเสี่ยวฟูก็เดินมาตรงนี้ไง เอ้า ฟู นี่ฟู ใช่แล้ว อ้าว เด เด เดเท้าใส่เขา ไปนอนกลิ้งจนฟูเอะใจถึงขั้นเดินต้องไปดู ว้าว พรุ่งนี้ยังมีให้ลุ้นต่อ วันนี้ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย บายบาย